สวัสดีค่ะ นิสิตแพทย์ที่น่ารักทุกท่าน อาจารย์นิสามะเครือศรี หน่วยโลหิตวิทยา ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเรื่องอาการวิทยาทางระบบโลหิตวิทยา ซึ่งอยู่ในรายวิชา เอ็ม ดี สามสองหนึ่ง สำหรับนิสิตแพทย์ชั้นปีที่สาม สำหรับวัตถุประสงค์ของการเรียนก็คือ หนึ่ง สามารถอธิบายอาการและอาการแสดงที่พบในโรคทางระบบโลหิตวิทยาได้ สอง อธิบายหลักการเบื้องต้นในการซักประวัติและตรวจร่างกายผู้ป่วยโรคทางระบบโลหิตวิทยาได้ สาม อธิบายวัตถุประสงค์ในการซักประวัติและตรวจร่างกายผู้ป่วยที่มาพบแพทย์ด้วยอาการทางระบบโลหิตวิทยาได้ สำหรับเนื้อหาในการเรียนก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ หัวข้อใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง อะนีเมีย หรือภาวะโลหิตจาง สอง Bleeding Thrombotic Disorder หรือภาวะเลือดออกผิดปกติ ภาวะเลือดแข็งตัวผิดปกติ สาม Lymphadenopathy หรือภาวะต่อมน้ำเหลืองโต สี่ Splenomegaly หรือม้ามโต เนื่องจากเนื้อหาในแต่ละอาการค่อนข้างมาก ดังนั้นอาจารย์ก็เลยแบ่งเนื้อหาออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วน เพื่อให้นิสิตได้มีเวลาในการทำความเข้าใจในแต่ละเนื้อหาได้มากขึ้น และไม่ใช้เวลามากเกินไป ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาการและอาการแสดงทางโลหิตวิทยา เราก็ควรมารู้ก่อนว่ากลุ่มโรคทางโลหิตวิทยาแบ่งออกเป็นกลุ่มไหนบ้าง โดยแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง โรคที่เกี่ยวกับความผิดปกติของเม็ดเลือดแดง สอง bleeding หรือว่า thrombotic disorder สาม โรคของเม็ดเลือดขาว ต่อมน้ำเหลือง และม้าม สำหรับโรคของสำหรับโรคของเม็ดเลือดแดงนั้น ผู้ป่วยก็จะมาด้วยกลุ่มอาการใหญ่ๆ สองกลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง อะนีเมีย หรือภาวะโลหิตจาง สอง อิริโทรไซโตซิส หรือภาวะเลือดข้น โดยภาวะอะนีเมียนั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่น การขาดธาตุเหล็ก Iron Deficiency Anemia การขาดโฟลิก Folate Deficiency การขาดวิตามิน บี สิบสอง Deficiency หรือเกิดเนื่องจากเม็ดเลือดแดงแตก ยกตัวอย่างเช่น Autoimmune Hemolytic Anemia Microangiopathic Hemolytic Anemia Glucose six phosphate Dehydrogenase Deficiency สำหรับภาวะ Erythrocytosis นั้น เกิดเนื่องจากว่ามีจำนวนปริมาณของเม็ดเลือดแดงสูงเกินกว่าค่าปกติ ทำให้เกิดโรคที่เรียกว่า Polycythemia vera ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้ ก็จะมาด้วยอาการเวียนศีรษะ มึนศีรษะ บางคนก็จะมีอาการเรื่องของแน่นหน้าอก บางครั้งก็จะมาด้วยภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ ทำให้มีอาการชา ครึ่งซีก หรือมีอัมพาตได้ สอง Bleeding Disorder และ Thrombotic Disorder สำหรับ Bleeding Disorder ก็คือภาวะที่เลือดออกผิดปกตินั้น เกิดได้จากสองสาเหตุใหญ่ๆ ได้แก่ เกิดตั้งแต่โดยกำเนิดเป็นโรคทางพันธุกรรม หรือเรียกว่า Inherited Disease ยกตัวอย่างเช่น Hemophilia เอ บี Von Willebrand Disease หรือเกิดได้จาก Acquired Deficiency ซึ่งเกิดโดยภายหลัง ยกตัวอย่างเช่น การขาดวิตามิน เค ภาวะ Disseminated Intravascular Coagulation ภาวะ Immune Thrombocytopenic Purpura หรือเกิดเนื่องจาก Drug Induced Immune Thrombocytopenia ผู้ป่วยเหล่านี้ก็จะมีเลือดออกผิดปกติ สำหรับ Thrombotic Disorder นั้น ผู้ป่วยก็จะมาด้วย clot ใน blood vessel ซึ่งเกิดได้จากภาวะ Hypercoagulable State Antiphospholipid Antibody Thrombotic Thrombocytopenic Purpura หรือ ที ที พี Hemolytic Uremic Syndrome หรือ เอช ยู เอส สำหรับกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นความผิดปกติของเม็ดเลือดขาว ต่อมน้ำเหลืองและม้าม ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่เซลล์น้อยกับกลุ่มที่เซลล์มาก สำหรับกลุ่มที่เซลล์น้อยนั้น ถ้ามีปริมาณเม็ดเลือดขาวน้อยก็จะเรียกว่า leukopenia Myelodysplastic Syndrome หรือ เอ็ม ดี เอส คนไข้ที่วินิจฉัยว่าเป็น เอ็ม ดี เอส ก็จะมาด้วยภาวะ cytopenia ซึ่งอาจจะเป็น anemia อย่างเดียว เป็น thrombocytopenia อย่างเดียว หรือว่ามี leukopenia อย่างเดียวก็ได้ หรือว่ามาด้วย bicytopenia หรือ pancytopenia ซึ่ง เอ็ม ดี เอส เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ต้นกำเนิดในไขกระดูก ทำให้สร้างเม็ดเลือดแดงได้ลดลง อาจจะสร้างเม็ดเลือดขาวได้ลดลง หรือสร้างเกล็ดเลือดได้ลดลงด้วย สำหรับกลุ่มที่เป็น high cell นั้น ก็จะแบ่งออกได้ดังตารางด้านขวามือ โดยถ้ามี eosinophil สูงก็จะเรียกว่า eosinophilia ถ้า basophil สูงก็จะเรียกว่า basophilia สำหรับในกรณีที่มี lymphoma cell ที่อยู่ในต่อมน้ำเหลืองที่ผิดปกติ ก็จะทำให้เกิด Lymphoma หรือเรียกว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลือง ก็จะแบ่งออกเป็น Non-Hodgkin lymphoma กับ Hodgkin lymphoma สำหรับลิวคีเมีย ก็จะเกิดเนื่องจากมีปริมาณ blast cell ในไขกระดูกที่มากเกินไป Plasma cell dyscrasia ก็เกิดเนื่องจากมี plasma cell ในไขกระดูกมากเกินไป สุดท้าย Myeloproliferative neoplasm ซึ่งในกลุ่มโรคนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ โรคใหญ่ ๆ ได้แก่ Chronic Myeloid Leukemia หรือ ซี เอ็ม แอล ซึ่งผู้ป่วยที่เป็น ซี เอ็ม แอล ก็จะมาด้วยเรื่องของ Leukocytosis มีปริมาณเม็ดเลือดขาวสูง และมีม้ามโต Polycythemia vera ผู้ป่วยก็จะมาด้วยมีปริมาณเม็ดเลือดแดงมาก ส่วน Essential Thrombocytopenia ผู้ป่วยก็จะมาด้วยมีเกล็ดเลือดสูง ทำให้มีอาการปวดนิ้วมือ ในกรณีที่เกล็ดเลือดสูงมากๆ ก็ทำให้มีภาวะเลือดออกง่าย และ Primary Myelofibrosis เกิดเนื่องจากมีพังผืดในไขกระดูก ทำให้มีการสร้างเม็ดเลือดที่ม้าม ทำให้มีม้ามโต ลักษณะ Peripheral blood smear ก็จะพบเป็น Leukoerythroblastic blood picture ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ part Overview อาการวิทยาทางระบบโลหิตวิทยา เป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าใจหรือว่ายังสับสนมากขึ้น ก็ขอให้นิสิตกลับไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนมานะคะ โดยสรุป ผู้ป่วยก็จะมาด้วยอาการทางระบบโลหิตวิทยาที่สำคัญสี่อาการใหญ่ๆได้แก่ ภาวะโลหิตจางหรือ anemia ภาวะเลือดออกผิดปกติ bleeding disorder ภาวะเลือดแข็งตัวผิดปกติ thrombotic disorder ต่อมน้ำเหลืองโต lymphadenopathy และม้ามโต splenomegaly ซึ่งในส่วนต่อไปอาจารย์ก็จะมาสอนเรื่องของ part หนึ่งทับหนึ่ง ภาวะโลหิตจาง